รีวิว สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาในอีเวนต์ Pet Mutation เรามาดูกันว่าจะมีตัวไหนตึงๆกันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest Battlegrounds มาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map Grow a Garden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้าน บริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น มาผมในอัปเดตนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่เหมือนกันนะผมทั้งหมด หก ตัวนะ โอ้โห บอกเลยว่าตึงจัดแต่ละตัวนะครับผมมาเรามาดูกันว่าแต่ละตัวนั้นมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวแรกนะผมจะเป็นเจ้านี่เลย ปึ้ง นี่ เป็นไง เหมือนมันใส่หมวกเลยว่ะ เดี๋ยวพี่ translate แป๊บนึง
Pachycephalosaurus.
อ่ะมาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างครับผม ปึ้งวางไปเลย เขาบอกว่ามีโอกาส หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่จะที่จะ duplicate item craft นะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ สมมุติว่าถ้าเรา craft item นะครับผม อันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้ item สองอันนะครับผมในการ craft นั่นเอง เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะนี่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้ามันเวลสูงขึ้นมากว่านี้ แล้วแล้วก็ใส่ให้ครบ แปด ตัวนี่ โอ้โห พี่บอกเลยว่า craft ได้ครั้งละ สอง อันแน่นอนนะครับผม นี่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงจัดเลยนะ ถ้าใส่ครบ แปด ตัวนี่ โอ้โห บันเทิงนี่ครับผม ตัวนี้ มา เดี๋ยวพี่มาทดสอบไอ้ตัวนี้ดูนะครับผมทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม มีโอกาส หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะ duplicate ที่จะ duplicate item craft นะ อ่า เรามาดูกันว่ามันจะ duplicate ได้หรือเปล่านะ มา เดี๋ยวพี่จะลอง craft อันนี้ดูนะครับผม นี่ craft อันนี้ปืนสเปรย์ อ่า สเปรย์ชิลนะครับผม ห้า นาทีนะ ใส่สเปรย์เข้าไป cleaning spray แล้วก็ godly นะครับผม สปริงเกอร์หนึ่งอัน อ่ะ รอ ห้า นาทีนะทีนี้ อ่า โอเค นี่ พี่ craft ไว้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ อ่า สเปรย์ชิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเรามีไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะลองเก็บดูนะ ว่ามันจะได้เพิ่มมาหรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ครับ เหมือนจะได้อันเดียวนะ <laughs> เหมือนจะได้อันเดียวนะ อันนี้คือไม่ติดนะครับผม เนี่ย ไม่ติดนะ โอกาสติดมันน้อยอยู่ ก็ลองไปทำดูนะครับผม ถ้ามันเวลเยอะกว่านี้มันน่าจะมีโอกาสติดเยอะกว่านี้นะ เนี่ยใส่ให้ครบแปดตัวไปเลยนะครับ อ่ะ มาถึงตัวที่สองครับผม นี่ ปึ้ง ตัวนี้เลย ตัวนี้ชื่อว่าอิกัวโนดอนนะครับผม
Iguanodon.
สำหรับตัวนี้มาดูกันว่าเขาทำอะไรได้ครับผม ตัวนี้ วางลงไปเลย ปึ้ง เขาบอกว่าจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงประเภทไดโนเสาร์นะครับผม ศูนย์จุดสี่เก้า อี เอ็กซ์ พี ต่อวินะ เอาง่ายๆก็คือจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงประเภทไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า ต่อวินั่นเอง โอ้โห เป็นสัตว์เลี้ยงประเภท boost อี เอ็กซ์ พี ให้กับเพื่อนนั่นเองครับผม แต่ว่าได้แค่เผ่าไดโนเสาร์เท่านั้นนะ เผ่าอื่นใช้ไม่ได้นะครับผม ถือว่าดีใช้ได้นะผมตัวนี้ เพราะว่าเข้ากับ patch นี้นะผมว่า patch นี้นะมันต้องใช้เลเวลในการทำกิจกรรมนั่นเอง อืม ใช้ได้ใช้ได้คิดมาดีคิดมาดี อ่าโอเค ตัวถัดมาครับผม ปึ้มโอ้ มีหงอนด้วยว่ะ ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า
Parasaurolophus.
มามาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้าง ปึ้งวางลงไปเลยครับ ไหนตัวไหนนะเมื่อกี้ตัวนี้เหรอ อ่าหูทุกๆเจ็ดสิบเอ็ดวิเนี่ย จะเดินไปที่กล่องเอ่อ cosmetic นะครับผมที่มีเวลาการเปิดเยอะที่สุดนะ แล้วก็ทำการลด cooldown ลง แปดสิบสาม วินะครับผม มีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown คูณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ลองให้ดู เขาบอกว่าลด cooldown ด้วยนะครับ ไหนเราวางกล่องหนึ่งก่อน อ่าลองวางกล่องนี้ดูนะครับ ปึ้ง ใช้เวลา เก้า นาทีนะครับผมตัวนี้ อ่า เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะลด cooldown ให้ แปดสิบสาม วิจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูมาลองดู อ่ามา เหลือ สิบหก วิครับ เหลือ สิบหก วิครับ เดินมาแล้วครับ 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 สังเกตเวลาตรงนี้นะ สังเกตเวลาตรงนี้ ถ้าเขาใช้ skill ก็ตัวนี้จะลด cooldown ลงนะครับ อ่า มาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ สังเกตตรงนี้นะ ปึ้ง อ่า ลด cooldown ลงแล้วครับผม อ่า เห็นปะแต่ว่ามีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้มันลด cooldown เพิ่มอีกนะครับ ทำให้มันลด cooldown คูณ สองจุดเจ็ด นะ แต่ไอ้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ไม่ติดนะครับผม ไม่ติด อ่า เขาจะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ โอ้โห อ่านยากจัด ก็เอาไว้เปิดกล่องนะครับผม จะได้ลด cooldown ในการเปิดไวขึ้นนั่นเอง น่าจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะครับผม พี่มองว่าอย่างนั้นนะ ตัวถัดมาครับผม ตัวที่สี่ นี่ ทำไมมันตัวเล็กจังวะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าดิโลฟอซอรัสนะครับผม นี่ดิโลโฟซอรัส อ่า <laughs> เดี๋ยวพี่ลอง translate ดู
Dilophosaurus.
อ่าไดโลโฟซอรัสนั่นเอง <laughs> ถ้าพี่อ่านผิดพี่ก็ขอโทษนะสุดเหรอนะ อ่ะ วางลงไปครับ นี่โอ้โหหน้าตาน่ารักจัด มาดูว่าน้องทำอะไรได้บ้าง ผมบอกว่าทุกๆสิบสามนาทีเนี่ย จะทำการปล่อยพิษใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผม สามจุดห้า ตัว สามจุดห้า ตัวนะ ประมาณ สาม ตัวนั่นแหละนะผมแบบ random ในสวนนะครับผม และจะทำให้สัตว์เลี้ยงทั้ง สาม ตัวนั้นน่ะ ลด cooldown ลง สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับผม โอ้ ทำให้ skill แบบ advance เนี่ยลด cooldown สี่สิบเอ็ด วิ หรือไม่ก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนั้น หกร้อยสิบแปด หน่วยนะครับ อ่า เป็นตัวลด cooldown skill สัตว์เลี้ยง หรือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผม อ๋อ อันนี้ค่อนข้างดีนะตัวนี้ ถ้าไม่ลด cooldown ก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับผม สาม ตัวนะในสวน แต่ถ้าเวลสูงกว่านี้น่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้นะ เห็นไหม อันนี้มัน สามจุดห้า ตัว สาม ตัวครึ่งนะครับผม ก็จะได้ประมาณ สาม ตัวนั่นแหละ ก็ถือว่าดีใช้ได้ เดี๋ยวพี่ลองให้ดู มา มาดูกันว่า เขาจะลด cooldown หรือว่าจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับผมสำหรับเจ้าตัวดีนะ อีก สิบเจ็ด วิ อีก สิบเจ็ด วิ มา พี่ว่าลด cooldown ให้ก็ดีนะ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี ก็ดีเหมือนกัน <laughs> อี เอ็กซ์ พี น่าจะดี มา สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยปล่อยเป็นลูกเขียวๆออกไปครับผมนี่ไง เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สามตัวนะครับเมื่อกี้ เห็นเปล่า หกร้อยสิบเท่าไหร่หกร้อยสิบแปดเหรอเมื่อกี้นี่ ยังเจ๋งดูดิ <laughs> โคตรตึงนะครับ และตัวที่สี่นั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมปึ้ง โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้ อย่างเท่เลย มันจะมีลูกตุ้มที่หางด้วยนะตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดูชื่อกันว่าน้องเขาชื่ออะไรนะผมเดี๋ยวพี่จะลอง translate ดูนะครับ
Ankylosaurus.
อ่าก็ตามนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองวางดูนะว่าน้องเขาจะเป็นยังไงนะครับผม เพิ่ม วู้มาแล้วมาแล้วมาดูว่าทำอะไรได้บ้างเมื่อไหร่ที่มีผู้เล่นอ่าขโมยผลไม้ในสวนของเรานะครับผมจะมีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะที่เราจะได้ผลไม้ผลนั้นกลับมาด้วยนะครับผมก็คือถ้าเราโดนขโมยแล้วจะมีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ผลไม้ของเรากลับมาในกระเป๋านั่นเองอันนี้คือตามที่พี่เข้าใจนะผมแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่น่าคุ้มนะมันไม่น่าคุ้มนะเพราะว่ายังไงซะเราก็เก็บไว้บนต้นอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเราใช้แรคคูนใช่ไหมล่ะในการ Copy แล้ว Duplicate มา แบบนั้นน่าจะคุ้มกว่าแต่อันนี้คือมันไม่ได้ป้องกันการขโมยเว้ยแต่ว่าถ้าเราโดนขโมยมันก็มีโอกาสที่จะได้ผลไม้ผลนั้นกลับคืนมาก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันโอเคหรือเปล่าแต่สำหรับพี่ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะ <laughs> มันน่าจะเป็นการป้องกันนะถ้ามันเป็นโอกาสป้องกันเนี่ยโอ้มันจะดีมากเลยนะโอกาสป้องกันไม่ให้โดนขโมยนี่อันนี้คือจะดีมากเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไปแปดตัวมึงขโมยของกูไม่ได้กูบอกให้ <laughs> โอเคก็ประมาณเท่านี้สำหรับตัวนี้นะครับผม และตัวสุดท้ายที่หายากที่สุดในอัปเดตนี้นะผมนั่นก็คือสไปโนซอรัสนะครับผมโอ้โหตัวนี้เป็นตัวที่ตึงจัดเลยนะผมโห รองลงจาก T-Rex เลยก็ว่าได้นะผมหรือว่าอาจจะเก่งกว่า T-Rex ก็เป็นได้เหมือนกันนะมาเรามาดูกันว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมเขาบอกว่าทุกๆสิบเก้านาทีเนี่ยตัวนี้จะ random mutation นะครับผมจากต้นไม้ สามจุดสี่ ต้นนะครับผมในสวนของเราแล้วก็จะทำการคำรามออกมานะครับผมแล้วก็จะรวมกลายพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยไป random ที่ต้นไม้หนึ่งต้นในสวนของเรานะครับผมเฮ้ยมันเป็นความสามารถ reverse นะครับผมของตัว T-Rex นั่นเองตัว T-Rex เนี่ยมันจะเอามาหนึ่งต้นใช่ไหมแล้วไปกระจายสามต้นอันนี้กลับกันนะครับผมมันจะรวม mutation นะสามต้นแล้วเอาไปใส่หนึ่งต้นนั่นเอง <laughs> โอ้สุดยอดว่ะสำหรับเจ้าสไปโนซอรัสนะอ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการได้ นะครับผมทำมาได้ยังไงวะรู้สึกว่าอัปเดตนี้จานเดลนี่จะชอบ Jurassic World เป็นพิเศษนะครับผม อัปเดตนี่พี่รู้สึกว่าอัปเดตนี้มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะมีอะไรให้ทำเยอะนะครับผมโอเคก็มีประมาณเท่านี้สำหรับรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่มาในอีเวนต์มิวอีเวนต์ Pet Mutation นะครับผมอ่าถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับผม